والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ربي يسر ولا تعسر ملاحظة أي هذه ملاحظة นี่เป็นข้อพึงระวังข้อหนึ่งนี่เป็นข้อพึงสังเกตข้อหนึ่ง อัลิฟข้อประเด็นที่หนึ่งลิลกอดรีการศรัทธากับกอดอกอดัรเนี่ย ลิขิตที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ย อัรบะอุมารอติบะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะ มีอยู่สี่ขั้นตอน วะฮิยะคือ อัลอูลาขั้นตอนที่หนึ่งการที่จะสร้างความเข้าใจกับกอดอกอดัรเนี่ย มันมีหลักการ มี กฎ นะประเด็นหลักมีประเด็นหลักสำคัญมีกฎหลักสำคัญอยู่สี่ข้อที่จะสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้นะจริงอยู่เราไม่สามารถที่จะมีความเข้าใจ 100% ในเรื่องของกอดอกอดัร แต่เราสามารถที่จะเข้าใจได้ในระดับที่สร้างความโล่งให้กับเจ้านั้นให้กับเราได้นั้นมีอยู่สี่ขั้นตอนนั้นนี่เลยนะปลดล็อกเราได้สี่ขั้นตอนนี้เลย หรือพูดง่ายๆการที่เราจะปลดล็อกการสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับกอดอกอดัรนั้นสี่ขั้นตอนนี้สำคัญเลย อัลอูลาขั้นตอนที่หนึ่งอิลมุรร็อบบิ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิลอัชยะกับสิ่งต่างๆกอบละเกานีฮีก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น รู้อนาคตที่ครูบอกไว้แล้ว ใครจะสอบได้สอบไม่ได้โรคติดต่อจะเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับใครอัลลอฮ์กำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างจักรวาลมาถึง 50,000 ปีด้วยซ้ำไป เพราะความรู้อันอย่าง อันลุ่มลึกอันไม่อาจที่จะอย่างได้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับอนาคตที่จะเกิดขึ้นรู้แล้วจึงกำหนด อย่างที่กล่าวไปแล้วในข้อนั้นเห็นไหม หรือการ อิลมุลลอฮ์ที่ใช้คำว่าอัลอิลมุลลอฮ์อัลอาซัลลีเนี่ยความรับรู้ของอัลลอฮ์ที่มีมาแต่เดิมและกับอนาคต ซานียัน step ที่สอง กีตาบะตุซาลิกะอินดะฮู บันทึกหรือเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆนั้นอยู่ที่ณพระองค์ฟิลอาซัลเลตั้งแต่เดิมแล้ว อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วเนี่ย อุสมานจะได้ไปต่อเรียนนอกหรือไม่เนี่ยอัลลอฮ์จริงๆอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว ฮาฟิซอฮ์จะได้ไปเรียนที่ไหน กำหนดไว้แล้ว อันนี้คือ มารอติบมารอฮิน step การศรัทธาในเรื่องนี้เลย ฟิลอาซัลตั้งแต่เดิมมาแล้ว กับละคัลกิสซามาวาติวัลอัรฎ์ก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดินถึง 50,000 ปีด้วยซ้ำไป ที่อายะกุรอานที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ มาอัศาบะมินมุซีบะตินฟิลอัรฎิวะลาฟีอันฟุซิกุมอิลลาฟีกิตาบินมินกับลิอันนับรออะฮา ไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเจ้า โดยตรงหรือทางอ้อม นอกจากอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว นั่นแหละเรื่องนี้เลยรู้พอรู้แล้วก็บันทึกเอาไว้ มันครูรู้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามรู้แล้วเขียนแปะเอาไว้บันทึกเขียนแปะเอาไว้นั่นคือกีตาบะเขียนเอาไว้แต่ต่างกันอัลลอฮ์เขียนไว้ที่ลาฮิลมะห์ฟูซ อัลลอฮ์ให้มาลิกะ อัลลอฮ์ให้กอลัมอัลลอฮ์สร้างกอลัมมาบันทึก ในหะดีษเดี๋ยวเราจะกล่าวไว้ที่จะเรียนต่อมาเนี่ยสิ่งแรกที่อัลลอฮ์สร้างมาคือกอลัมมาแล้วกอลัมก็ถามว่ามาลาอักตุบ เสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็ตรัสกับกอลัมปากกาว่าอุกตุบเจ้าจงบันทึกกอลัมถามว่ามาลาอักตุบยาอัลลอฮ์แล้วฉันจะบันทึกอะไรล่ะอัลลอฮ์ก็ตรัสว่าอุกตุบมะกอดีรุลอัรฎมะกอดีรอ กุลลิชัยอิน กำหนดของทุกสิ่งทุกอย่างของคนของของของเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้ฮัตตาตะกูมุสซาอะห์จนกระทั่งวันกิยามะห์นี่แหละ ว่าอะไรจะเกิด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 บันทึกไว้ทั้งหมดเลย นั่นคือกิตาบะ อัสซาลิซะข้อที่3มาชีอะตุฮู ความต้องการของอัลลอฮ์ จุดประสงค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้ให้มนุษย์เกิดมาแบบไร้เป้าหมายเกิดมาเล่นๆไม่ใช่นะ แต่อัลลอฮ์สร้างเรามาหรือให้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนั้นมีเป้าหมาย มาชีอะห์เนี่ยคือมีเป้าหมายมีจุดประสงค์ อัลมุตะนาวิละห์ที่ครอบคลุมลิกุลลิเมาจูเดนกับทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใบไม้แต่ละใบที่เกิดขึ้นมานั้นมันมีผลกระทบกับโลกนี้ ตอนนี้สำคัญเลยนะ ประโยคนี้สำคัญนะ มาชีอะตุฮูประสงค์ของอัลลอฮ์อัลมุตะนาวิละห์ที่ครอบคลุมลิกุลลิเมาจูเดนกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เราคุยยกตัวอย่างบอกว่าใบไม้แต่ละใบที่ร่วงเนี่ยอัลลอฮ์ประสงค์ให้เกิดขึ้นมันมีผลกระทบ จริงไหม ใบไม้แต่ละใบที่ร่วงแค่ใบเดียวตอนนี้ที่ร่วงเนี่ยมันมีผลกระทบกับโลกนี้ นั่นคือหลักการศาสนาเรา ครูเคยอ่านในหนังสือ <coughs> อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าไม่เข้าใจ อ่านหนังสือในแนวฟิสิกส์ในพื้นฐานเขาบอกว่า อย่าว่าแต่ใบไม้เลยแมงวันกระดิกปีกแค่นิดเดียวมันมีผลกระทบกับโลกนี้มันมีเหตุการณ์ที่มันมีสร้างผลกระทบกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ใบไม้ที่หล่นร่วงมามันก็มันเหมือนเป็นปัจจัยเป็นเหตุหนึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมันมีพลังที่ทำให้เกิดเปลี่ยนแปลงที่ในแนวของฟิสิกส์ ที่อัลลอฮ์บอกว่าเนี่ยในข้อความที่บอกว่า มาชีอะตุฮูมุตะนาวิละฮ์ลิกุลลิเมาจูเดนทุกสิ่งที่เกิดมานั้นอัลลอฮ์ประสงค์ว่า มันไม่ใช่แบบเกิดมาแบบเล่นๆใบไม้แต่ละใบที่หล่นมาไม่ได้หล่นแบบเล่นๆอัลลอฮ์ให้หล่นและในนั้นมันมีนัยยะที่สำคัญมันมีผลกระทบ คำพูดการกระทำการเคลื่อนไหวของบางสิ่งบางอย่างของอะไรทุกอย่างเลยมันมีผลกระทบอ่ะ คือกำลังจะบอกว่าในนั้นมีอัลลอฮ์ประสงค์ในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลีกะห์ง่ายๆที่เราเคยเรียนกันไปก็อธิบายได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบ เกิดขึ้นแบบบังเอิญเกิดขึ้นแบบไร้เป้าหมายไม่ใช่นะ อะฟะฮะซิบตุมอันนะมาคอลักนากุมอะบะซะวะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูนมนุษย์เจ้าคาดคิดหรือว่าเจ้าสร้างเราสร้างเจ้ามาโดยไร้เป้าหมายไม่มีอะไรไม่มีจุดประสงค์ ให้มีมาแบบนั้นแหละไม่ใช่นะ มีเป้าหมายถ้าเป็นมนุษย์เป้าหมายเราคืออิบาดะตุลลอฮิวะฮดะห์ ส่วนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ใบไม้แต่ละใบ แมลงวันขยับปีกแต่ละครั้งเนี่ยมันมีผลกระทบกับเหตุการณ์ให้เรารู้ในเรื่องนี้ไว้และ วิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ก็ยืนยันกฎในข้อนี้นะ นั้น มาชีอะติลลาห์มาชีอะติฮิไอมาชีอะติลลาห์อัลมุตะนาวิละห์ลิกุลลิเมาจูดนมันเป็นแบบไหนฟาลาคูรูญะลีกาอิน ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นกาเอ็นแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยออกไปจากเจตนาของอัลลอฮ์ ดูดีของอุสมานนัสซิบ ฟาลาคูรูญะไม่มีสิ่งใดที่จะออกไปจากมาชีอะติลละ คูรูจออกไปคือออกจากมาชีอะติลละลีกาอิน กับสิ่งที่เกิดขึ้นความหมายคือจะไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นและรอดไปจากมาชีอะติลละ ไม่มี สุนัขเห่า กิ่ง ไม่ได้รอดพ้นไปจากมาชีอะอัลลอฮ์ประสงค์ให้เกิดขึ้นง่ายๆและในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาเลกะมันมีเหตุผลมันมีผลที่เกิดขึ้นง่ายๆเอาแค่เรื่องเล็กๆนะ นั้นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย กามาลาคูรูยะละฮูเช่นเดียวกันจะไม่มีสิ่งใดที่รอด หรือออกไปจากอันอินมีฮีจากความรู้ของอัลลอฮ์คูรูแปลว่ารอดดีกว่ารอดหรือออกไม่มีสิ่งใดที่จะรอดไปจากมาชีอะห์ของอัลลอฮ์ได้และจะไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่รอดไปจากความรับรู้ของอัลลอฮ์ได้ โอ้นี่ความลึกความละเอียดอีมานเป็นแบบนี้เลย สรุปจิ๊กซอว์ที่3ขั้นตอนที่3ในการศรัทธากับกอฎอกอดัรคือสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเล็กจะน้อย ใบไม้แต่ละใบแมลงขยับปีกแต่ละหนึ่งแต่ละขยับ มาเชียอัลลอฮ์ประสงค์ให้เกิดขึ้นและสิ่งนี้จะไม่รอดพ้นจากความรู้ของอัลลอฮ์ที่มามีมาแต่เดิม อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วนิดเดียวอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วเนี่ย โอ้เป็นแบบนี้เลยนะความลึก สุดท้ายอัลรอบิอะห์ข้อที่4คัลกูฮูการสร้างของพระองค์ละฮากับสิ่งนั้น คัลกอฮูอัลลอฮ์คัลกอฮูไอคัลกุลลอฮ์ การสร้างของอัลลอฮ์ ละฮากับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ ว่าอียาดูฮู และการที่พระองค์ทรงให้เกิดขึ้น อียาดูการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงให้มี ว่าตักวีนูฮูและการประกอบสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น คำว่าคอลกิฮีในวงเล็บเลยไอ้กอฎออีฮี กอดัตเนี่ยอัลลอฮ์กำหนด ส่วนกอฎอเนี่ยแปลว่าให้เป็นไปตามนั้นก็คือคอลกิฮีวะอียาดีฮีเนี่ยคือการสร้างให้มีเกิดขึ้น ครูยกตัวอย่างสมมติถ้าอัลลอฮ์กำหนดมา เขียนที่ลาฮินมะฮฟูซ ว่าอุสมานจะได้ไปเรียนที่กอซิม อันนี้ถ้าอัลลอฮ์กำหนดแบบนี้นะอัลลอฮ์กำหนดไว้เสร็จแล้ว หนึ่งอัลลอฮ์รู้มาแต่เดิมแล้วสอง อัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วสามอัลลอฮ์ทรงประสงค์จะให้เกิดขึ้นสี่เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์เสร็จแล้วนั้น อี ก็ฎออีฮีอัลลอฮ์ก็ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นคือคอลกิฮีวะอียาดีฮีวะตักวีนีให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นต่อมาปีหน้าอุสมานไปเรียนที่กอซิมนั่นแหละคือเกิดขึ้นแหละ อันนี้ครูสมมุตินะแต่ครูขอให้เป็นจริงด้วยนะ มันแบบนี้เห็นไหมขั้นตอนเป็นแบบนี้มารอเห็นแบบนี้ อียาดีอ๋อนั่นแสดงว่ากอฎอมีคำว่ากอฎอกอดัต กอดัต ลิขิตกำหนดไว้ใช่ไหมแปลว่าลิขิตหรือกำหนดอะไรขั้นตอนส่วนคำว่ากอฎอเนี่ย ถ้าแยกออกมาแล้วกอฎอคือให้เป็นไปตามสิ่งนั้นเนี่ย ถ้ากอฎอแปลว่ากำหนดแปลว่าเขียนเอาไว้ ถ้ากอดัตแปลว่าบันทึกเอาไว้นะกอฎอแปลว่าให้เป็นไปตามบันทึกคือให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยแหละนั่นคือคำว่ากอฎอกอฎอกอดัตนั่นคือความหมายแบบนี้เองแต่คำสองคำบางครั้งก็อยู่ความหมายอันเดียวกันกอฎอกอดัตคือเรื่องเดียวกันแต่ถ้าแยกออกมาเป็นรายละเอียดแล้ว กอดัต แปลว่าบันทึกเอาไว้ กอฎอแปลว่า คอลกิฮีวะอียาดีฮีนี่แหละสร้างให้สิ่งนั้นเนรมิตให้เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นนั่นคือกอฎอ ฟัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอลิกุกุลลิชัยอินเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง วะมาซีวาฮูสิ่งที่นอกจากอัลลอฮ์นั้นมัคลูกอนเป็นสิ่งที่ถูกสร้างจักรวาลเจ็ดชั้นฟ้า เหล่าบรรดามาเลกะห์ ทั้งหมดเลยนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ครูกลับไปเรื่องของมาชีอะติฮีนะอีกทีนะ อัลลอฮ์ทรงประสงค์เนี่ย คำว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ส่วนอัลลอฮ์ทรงประสงค์มันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราประสงค์ต้องการ เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วก็เราก็เหมือนขยับไปไหนไม่ได้เลยดิ ถ้าอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์ประสงค์ จะให้ เรียนวิชาให้ได้เรียนวิชาวันนี้เรียนวิชาเตาฮีด สองคาบ เราไม่มีทางเลือกเลยเหรอ จริงๆแล้ว นะเราก็มีทางเลือกนะวันนี้ถามว่าเราตอนที่นั่งอยู่ตอนนี้ อุสมานเลือกที่จะเดินออกไป หาเหตุผลออกไปข้างนอกได้ไหมได้ไหม ได้ปะ ขณะที่เรียนอยู่ตอนนี้ หลายคนเบื่อแล้วจะเป็นลมแล้ว ก็ดอกกระดับอยากขอ ไปข้างนอก <coughs> ไม่เรียนเตาฮีดแล้วเพราะว่าแย่แล้วได้ไหม มีสิทธิ์เลือกไหม ทำได้ไหม ทำได้เข้าใจไหม ทำได้ ครูกำลังจะบอกนะว่ามาชีอะตุลลอฮ์ประสงค์ของอัลลอฮ์เนี่ย ก็จะสอดคล้องกับประสงค์ของเราคือประสงค์ของเราเนี่ยก็จะไม่รอดไปจากประสงค์ของอัลลอฮ์เราจะประสงค์อย่างไรก็ตามมันจะไม่รอดไปจากประสงค์ของอัลลอฮ์ เราเลือกได้ที่จะนั่งเรียนหรือเลือกได้ที่จะออกตัวนะไม่สบายขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำขออนุญาตไปพัก ขอได้ก็คือเลือกได้เลือกที่จะนั่งเรียนได้หรือไม่นั่งหรือไม่เรียนก็ได้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก แล้วเราจะเลือกในสิ่งใดล่ะ อ๋อเรารู้ว่าเรามีอาดาบมีมารยาทและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตเราเราก็เลือกที่จะเรียนไม่เลือกที่จะแอบออกไปข้างนอก เราเลือกได้เนี่ยวันนี้จะขึ้นมา วันศุกร์วันนี้อยู่ที่หอพัก เราเลือกที่จะมาเรียนและเลือกที่จะนอนอยู่เลือกได้ไหม ได้ เลือกได้ นะเลือกได้ มีเราอัลลอฮ์ให้สิทธิ์ในการเลือกเราเนี่ย แต่เราในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีปัญญาและมีความกระหายในความดีแน่นอนเราเลือกในสิ่งที่ดีใช่ไหมเราเลือกในสิ่งที่ดีดังนั้นครูกำลังจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเลือกไปทางใดก็ตามมันจะไปสอดคล้องกับมาเชียติลละที่อัลลอฮ์เลือกไว้กับเราแล้ว ครูยกตัวอย่างนะ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ในสมัยของท่านอุมัรบินคอตตอบเป็นคอลิฟะห์เนี่ย คอลิฟะห์อุมัรบินคอตตอบเนี่ยยกกองทัพไปประเทศซีเรียประเทศชามก็ยกกองทัพออกจากนครมะดีนะห์มา ออกมาได้ประมาณครึ่งทาง มาเร็วมาบอกว่าที่เมืองชามเนี่ยซีเรียเนี่ยเกิดโรคระบาด ไม่รู้โรคอะไรนะเกิดโรคระบาด พอท่านอุมัรได้รับทราบข่าวแล้วนั้น ท่านก็เรียกประชุมบรรดาแกนนำว่าจะว่ายังไงว่าจะไปต่อหรือยกทัพกลับ ท่านก็ฟังความคิดเห็นทั้งหมดเลยเสร็จแล้วท่านก็ฟันธง บอกว่ากลับไม่ไปแล้วไม่เสี่ยงแล้วยกทัพกลับนครมะดีนะห์ไม่ยกไปที่ไปซีเรียแล้ว ซอฮาบะห์อาวุโสท่านหนึ่งซึ่งเป็นขุนพลสำคัญเลยเป็นแม่ทัพชื่ออบูอุบัยดะห์อามิรบินยัรเราะห์ เป็นหนึ่งใน10คนที่นบีการันตีได้เข้าสวรรค์เป็นแม่ทัพคนสำคัญของท่านอุมัรบินคอตตอบเลย ก <coughs> ล่าวคัดค้านกล่าวไม่เห็นด้วย บอกว่า อาฟิรารอนมินกอดริลละห์ท่านอุมัรท่านอามีรุลมุมินีนถ้าแบบนี้แล้วมันไม่เท่ากับเป็นการหนีกอดอกอดัรหรือ ถ้าแบบนี้ยกกองทัพกลับมาถ้ากับเราปฏิเสธหรือว่าหนีกอฎอกอดัรไหมท่านก็กลัวว่ามันจะเป็นความผิด เพราะว่าเอ๊ะถ้าแบบนั้นแล้วนั้นเราก็ยกไป มันจะเกิดระบาดไม่ระบาดถ้าอัลลอฮ์ให้ตายก็คือตายถ้าเกิดโรคระบาดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เกิดแบบนั้นไหม ในกอฎอกอดัร นั้นท่านอบูอุบัยดะห์เนี่ยคิดแบบนั้นเลยคิดว่าอ๋อไปข้างหน้าอัลลอฮ์กำหนดมาแล้ว ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นทหารจะตายด้วยโรคระบาดหรือไม่เกิดโรคระบาดอัลลอฮ์กำหนดมาแล้ว แล้วทำไมเรา ไม่ยกทัพไปล่ะยกกลับทำไมและการยกกลับน่ะมันเหมือนเป็นการหนีกอฎอกอดัรหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการปฏิเสธกอฎอกอดัรใช่ไหม ถ้าเราอุมัรจะตอบยังไง ฮะถ้าอุสมานเอาไม่ใช่อุมัรนี่เป็นอุสมาน อุมัรตอบแบบนี้เลยนะ นะอัม นูฟิรุมินกอดริลละอิลากอดริลละ เราหนีจากกอฎอกอดัรหนึ่งเพื่อไปสู่กอฎอกอดัรที่ดีกว่า นูฟิรุมินกอดริลละ อิลากอดริลละเราหนีจากกอฎอกอดัรหนึ่งเพื่อไปกอฎอกอดัรหนึ่งที่ดีกว่า ท่านกำลังจะบอกว่าไม่ว่าเราจะไปหรือเราไม่จะไม่ไปนั่นคือกอฎอกอดัรเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ถ้าแบบนั้นแล้วนั้นเราก็เลือกกอฎอกอดัรที่มันมีความปลอดภัยมากกว่าไม่ดีหรือคือเป็นการรักษาไว้ ใช่ เป็นโรคติดต่อหรือไม่เป็นโรคติดต่อนะอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วแต่หน้าที่เราคือให้ระวังไว้ก่อน ให้ระวังไว้ก่อนศาสนาใช้ให้เราระวังไว้ก่อนอิฮริสอาลามายัมฟะอุกะ ให้พยายามรักษาทำในสิ่งที่ดีก่อน เสร็จแล้วก็มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยก็ ไม่ได้ฟันธงแค่นี้อย่างเดียวนะอธิบายเพิ่มเติม ถามต่อถ้าอุมัรถามอบูอุบัยดะห์ถามต่อไปว่า ถ้าหากว่าท่านเลี้ยงฝูงอูฐฝูงหนึ่ง เสร็จแล้วที่ ในทุ่งเลี้ยงฝูงอูฐนั้นมีอยู่สองทุ่งเลี้ยง ทุ่งหนึ่งนั้นมีหญ้าเขียวชอุ่มมีความอุดมสมบูรณ์อีกท้องทุ่งหนึ่งนั้นมีหญ้าที่เหี่ยวแห้งแล้งไม่มีหญ้าหญ้าเหี่ยวเฉา การที่ท่านต้อนฝูงอูฐไปเลี้ยงในทุ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นกอฎอกอดัรไหมเป็นไหม เป็นและท่านจะตัดสินใจเลือกต้อนฝูงอูฐไปทุ่งที่มันแห้ง หญ้าที่แห้งเหี่ยวเฉาเป็นกอฎอกอดัรไหม เป็น ไม่ออกลาคูรูยะ ลีกาอิเนน เราเลือกอะไรก็ตามมันจะไม่ออกไปจากมาชีอะติลละที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ไว้ จะเลือกอะไรก็ตามแต่อัลลอฮ์คืออัลลอฮ์ให้สิทธิ์ในการเลือกเราอิคติยารเราเนี่ย ว่าเราจะไปทางไหนแล้วจะไปเลี้ยงเอาฝูงอูฐไปเลี้ยงที่มันทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ซึ่งมันเป็นดีกว่าหรือจะ ต้อนไปหาฝูงอูฐต้อนฝูงอูฐไปเลี้ยงที่ท้องทุ่งที่มีหญ้าแห้งแล้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลือกได้จะไปทางไหนไม่ว่าจะไปซ้ายไปขวามันก็กอฎอกอดัรหมดเหมือนกันแหละและทำไมเราจะไม่เลือกทำไมเราจึงไม่เลือกกอฎอกอดัรที่เป็นประโยชน์วะล่ะคือเลือกไปต้อนไปที่ทุ่งหญ้าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ เช่นเดียวกัน ในเมื่อเราจะยกกองทัพไปเนี่ยข้างหน้ามันมีอันตรายที่เรารู้เราสามารถที่จะรักษาได้แล้วเราจะไปทำไมล่ะต้อนไปทำไมล่ะไม่ดีกว่าหรือที่เรายกทัพกลับ เสร็จแล้วเนี่ย พอท่านตัดสินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ท่านอับดุลเราะห์มานบินโอฟเป็นซอฮาบะห์มาแล้วก็บอกว่าเพิ่งกลับมาตอนประชุมอยู่อับดุลเราะห์มานบินโอฟนะไม่อยู่ พอท่านอุมัรฟันธงแล้วก็อธิบายเคลียร์เรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นอับดุลเราะห์มานบินโอฟมาก็บอกว่าฉันเป็นหะดีษนะหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาซะมิอตุมตออูนฟีบะลดินหากท่านทราบได้ยินว่าโรคระบาดเกิดขึ้นที่เมืองใดประเทศใดก็ตาม ฟาลาตะดุคุลูท่านอย่าเข้าไปในเมืองนั้นนะ อย่าเข้าไปในเมืองนั้น เห็นไหมอย่าเข้าไปในเมืองนั้น เพราะเมืองนั้นเป็นติดต่อ นะ ว่า แล้วต่อมา ว่าอิดาวะกออะฟีบะลาดินวะอันตะฟีฮิและถ้าหากว่าโรคระบาดเกิดขึ้นในเมืองใดก็ตามโดยท่านอยู่ในเมืองนั้น สมมติอยู่ในเมืองอู่ฮั่นแล้วก็มีคนหนึ่งอยู่ในเมืองนั้นเนี่ย ฟาลาตัครุยูอย่าออกมาจากเมืองนั้นนะ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าซึ่งมันเป็นกฎมาตรการสำคัญในการป้องกันโรคระบาดเลยหะดีษนบีกล่าวไว้ 1,400 กว่าปีมาแล้วนบีบอกว่าอิซาซะมิอตุมตออูนฟีบะลาดินฟาลาตะดุคุลูถ้าหากท่านรู้ว่าโรคระบาดเกิดขึ้นที่เมืองใดประเทศใดก็ตามอย่าไปเมืองนั้นนะอย่าไปเที่ยวเมืองนั้นอย่าไปเที่ยวจีนนะอย่าไปเที่ยวอู่ฮั่นนะอย่าไปเข้าใจไหมอย่าไปนั่นคือหะดีษนบีกล่าวไว้ ว่าอิซาวะกออะฟีฮิและถ้าหากว่าโรคนี้เกิดขึ้น ในเมืองใดก็ตามว่าอันตะฟีท่านอยู่ในเมืองนั้น ท่านอยู่ในเมืองนั้นฟาลาตัครยูอย่าออกมานะเพราะออกมาแล้วเป็นการแพร่เชื้อเห็นไหม นั้นอับดุลเราะห์มานบินโอฟมาเล่าหะดีษนี้มาก็สอดคล้องกับการตัดสินของอุมัรบินคอตตอบและการจะบอกนะว่าอุมัรบินคอตตอบเนี่ยอัลลอฮ์ให้ ว่าในการฟัตวาของท่านในการตัดสินใจของท่านเนี่ยจะสอดคล้องกับหลักการตลอดเลย สอดคล้องนั่นคือหลักการของเราและนบีก็กล่าวว่า ลายูรอดู หะดีษอื่นนะลายูรอดู มุมัริดมุมริดลายูรอดูมุมริดอะลามุซะฮิฮ์อย่าให้อูฐที่เป็นโรคติดต่อเนี่ยเอาเข้าไปในอูฐที่มีสุขภาพดี อย่าเอาอูฐที่เป็นโรคติดต่อเนี่ยเอาเข้าไปในฝูงที่กลุ่มอูฐที่เป็นสุขภาพดีก็เหมือนกันเลย คนที่เป็นโรคติดต่อเนี่ยอย่าเข้าไปในหมู่คนในฝูงชนเพราะมันจะเป็นโรคติดต่อ เห็นไหมนบีกล่าวต่ออีก ฟาฟิรู มินัลอัจซามท่านจงหนีจากโรคระบาดโรคท่านจงหนีจากโรคติดต่อฟิรอรอกะมินัลอาซัดเหมือนกับการที่หนีจากโรคเหมือนกับการที่หนีจากสิงโต นี่เป็นการป้องกันในหลักศาสนาเราป้องกันในเรื่องนี้เลย เอาแล้วมันกระดอกระดัดยังไงนะ ข้างใน ที่กูบอกแล้วว่ามาชีอะห์ไม่ว่าเราจะเลือกสิ่งใดก็ตามเนี่ย มันเป็นประเด็นสำคัญเลยนะเพราะถ้าพูด ประเด็นกอฎอกอดัรเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าอ้าวอัลลอฮ์กำหนดมาก็ปล่อยชีวิตไปตามกระแสปล่อยชีวิต อัลลอฮ์กำหนดไปแล้วเนี่ย จะตายไม่ตายจะเป็นโรคติดต่อไม่เป็นโรคติดต่อ อัลลอฮ์กำหนดไปแล้วงั้นไป จะไปไหนไป นะจะไปจีนไปไม่ใช่แบบนั้นมีสิทธิ์เลือกเข้าใจไหมมีสิทธิ์เลือกที่กูบอกว่าเนี่ยมีสิทธิ์เลือกและการเลือกของเรานั้นก็จะไปอะไรสอดคล้องกับมาชีอะติลลาห์นั่นแหละ อันนี้สร้างความเข้าใจกับเราเดี๋ยวเราจะไปฟันธงปล่อยไว้เอามาจากไหนหะดีษนบีนะนบีอธิบายในเรื่องนี้นบีบอกว่า ในแต่ละคนเรากำหนดไว้แล้วจะเข้านรกเข้าสวรรค์ จะเป็นคนที่มีความสุขจะคนที่มีความทุกข์ อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว บรรดาซอฮาบะห์งง นะอย่าว่าแต่เรางงเลยบรรดาซอฮาบะห์ก็งงเลยในช่วงแรกนะท่านอุมัรบินค็อฏฏอบท่านอุสมานบินอัฟฟานบรรดาซอฮาบะห์อาวุโสหลายคนเลยนะ อาลีบินอบีตอเลบกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นแล้วยารอซูลุลลอฮ์อาฟาลานัตตะกิลูดังนั้นเราก็ปล่อยชีวิตเราไปตามยถากรรมไม่ดีกว่าหรือ อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วแบบนี้แล้วก็ปล่อยชีวิตเราไป โดยที่ไม่ต้องระวังอะไรเพราะอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วต้องเป็นไปตามนั้นนบีบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น ทำแบบนั้นไม่ได้ยะมาลู ท่านทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด รักษาให้ดีที่สุดป้องกันให้ดีที่สุดยะมาลูฟะกุลลุน ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมูยัสซารุลลิมาคุลิกอละ มูยัสจะอำนวยการกระทำทั้งหมดเลยที่เราทำนั้นจะอำนวยสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาคือการกระทำของเราการเลือกของเรานั้น จะสร้างผลลัพธ์เหมือนนบีกำลังจะบอกว่า กอฎอกอดัรเนี่ยเราออกแบบได้นะเราเลือกได้นะว่าจะเอาจะให้ออกแบบมาเป็นอย่างไรนะจะออกแบบมา ให้เราได้คะแนนดี เราสามารถที่จะทำได้อัลลอฮ์ให้สิทธิ์เราแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะให้สิทธิ์เรา8 9 80% ในแบบนี้เราจะได้ตามที่เราต้องการ เอียมาลู ทำ ศึกษาพยายาม ฟะกุลลุนในการกระทำของท่านทั้งหมดเลยนั้นมุยัสซารนจะไปอำนวยประโยชน์ลีมาโคลิกอละในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเอาไว้ มันจะเป็นพูดง่ายๆว่าทำยังไงอัลลอฮ์ก็จะให้เป็นไปตามอย่างนั้น 80% ผลออกมาแบบนั้นเห็นไหมในเรื่องของกอฎอกอดัรมีความหลายมิติใช่ไหมหลายเรื่องหลายราวแต่หลักสำคัญกลับไปในเรื่องนี้ให้ได้เลยนะสี่ข้อเนี่ย สี่ข้ออัลลอฮ์รู้แล้วจึงพอรู้แล้วก็กีตาบะ สเต็ปกอฎอกอดัรที่อัลลอฮ์กำหนดไว้นะที่พอ หลักการที่เราพอจะรู้ได้แต่ครูบอกเลยว่าการศรัทธาในเรื่องนี้เราไม่รู้รายละเอียด 100% หรอกแต่มันมีหลักในการศรัทธาการเข้าใจเรื่องนี้สี่ข้อ เนี่ยสี่ข้อนั้นหนึ่งอะไร อัลอิลมุอัลอาซัล อัลลอฮ์รู้มาแต่เดิมรู้ก่อนสอง รู้ก็บันทึก หนึ่งสองสาม ทั้งหมดเลยนั้นมาชีอะตุฮูมาชีอะติลละ อัลลอฮ์ประสงค์ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแบบ ไม่มีอะไรและประสงค์ของเราอัลลอฮ์ให้เราเลือกได้ประสงค์เนี่ยเลือกได้และเลือกของเรานั้นจะไม่ลาคูรูยะจะไม่รอดไปจากที่อัลลอฮ์ประสงค์นั่นแหละแต่อัลลอฮ์ให้เราสิทธิ์เลือก สี่ อัลคอลกุ การสร้างเนี่ย อัลลอฮ์สร้างหรือคำว่ากอบะ อัลอียาตนี่แหละ อัลลอฮ์ให้มีขึ้นยาไม่ได้เกิดขึ้นเท่านั้นเองก็แค่นั้นเอง ศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัม